กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งชื่อมหาเศรษฐีเขาเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก แต่เขาเป็นคนใจร้ายและขี้เหนียว เขาไม่เคยช่วยเหลือคนยากจนเลย แม้แต่ครั้งเดียว วันหนึ่งมหาเศรษฐีกำลังเดินไปตามถนน เขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่บนพื้น เด็กชายนั้นหิว และไม่มีเงินซื้ออาหารกิน มหาเศรษฐีเดินผ่านไป โดยไม่สนใจเด็กชายเลย เด็กชายนั้นร้องไห้อยู่นานในที่สุด เขาก็ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากมหาเศรษฐี เด็กชายเดินตามมหาเศรษฐีไปจนมาถึงหน้าบ้าน เด็กชายก้มลงกราบเท้าของมหาเศรษฐี และขอร้องให้ช่วยเขา มหาเศรษฐีมองดูเด็กชายด้วยสายตาเย็นชา เขาพูดว่า ฉันไม่ช่วยคนขี้เกียจหรอก มหาเศรษฐีเดินเข้าบ้านโดยไม่สนใจเด็กชายเลย เด็กชายนั้นเสียใจมาก เขานั่งลงร้องไห้อยู่หน้าบ้านของมหาเศรษฐี ทันใดนั้นก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินมาเห็นเด็กชายร้องไห้ หญิงชรานั้นสงสารเด็กชายมาก จึงเข้าไปถามเด็กชายว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กชายเล่าให้หญิงชราฟังว่า มหาเศรษฐีไม่ช่วยเขา หญิงชรานั้นรู้สึกโกรธมาก จึงเดินไปหามหาเศรษฐี หญิงชราพูดกับมหาเศรษฐีว่า คุณเป็นคนใจร้ายมาก คุณไม่ช่วยคนยากจนเลย แม้แต่ครั้งเดียว มหาเศรษฐีพูดว่า ฉันไม่ช่วยคนขี้เกียจหรอก หญิงชราพูดว่า เด็กคนนี้ไม่ได้ขี้เกียจเขาแค่หิว เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ มหาเศรษฐีพูดว่า ฉันไม่สนใจ มหาเศรษฐีเดินเข้าบ้านโดยไม่สนใจหญิงชราเลย หญิงชรานั้นโกรธมาก เธอสาปแช่งมหาเศรษฐีว่า ขอให้คุณกลายเป็นคนจนและยากแค้น มหาเศรษฐีไม่เชื่อคำสาปของหญิงชราเลย เขาเดินเข้าบ้านและลืมเรื่องทั้งหมดไป วันรุ่งขึ้นมหาเศรษฐีตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกลายเป็นคนจน เขาไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีสมบัติอะไรเลย มหาเศรษฐีต้องทำงานหาเลี้ยงชีพเหมือนคนทั่วไป มหาเศรษฐีต้องทำงานหนักมาก แต่เขาก็ไม่สามารถหาเงินได้มาก พอที่จะเลี้ยงชีพได้ ในที่สุดมหาเศรษฐีก็อดตาย มหาเศรษฐีตายด้วยความทุกข์ทรมาน เขาเสียใจที่เขาไม่เคยช่วยเหลือคนยากจนเลย เขารู้ว่าเขาสมควรได้รับผลกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการให้ทานเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่การให้ทานสามารถทำให้เรามีความสุขได้ การให้ทานยังสามารถช่วยคนยากจนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้